คุณผู้ชมเป็นนักสะสมกันหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ฟังทางนี้ให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มี Money ค่ะเลือกของสะสม เจ็ด อย่างนะคะ ที่ควรค่าแก่การสะสม เพราะว่านอกจากจะได้คุณค่าทางจิตใจแล้วนะคะ ยังอาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ผลตอบแทนที่ดีไม่แพ้กับการลงทุนประเภทอื่นเลยค่ะ แต่กฎข้อแรกที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องซื้อของที่รักก่อนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกตรงกันนะคะว่าถ้าเราซื้อของสะสม เพราะว่าอยากทำกำไรจากมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนสักเท่าไหร่สำหรับของสะสมชิ้นแรกเลยนะคะที่น่าสนใจก็คือของเล่นในวัยเด็กค่ะ หลายคนเนี่ยมักจะนึกถึงอดีตของตัวเองนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมา หรือแม้แต่เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น อย่าง Micro Machine นะคะหรือว่าของเล่นจิ๋วที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะจากราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ตอนนี้ขยับขึ้นมาถึงกว่า หนึ่งหมื่น บาทแล้วค่ะต่อมานะคะก็เป็นของสะสมตามสมัยนิยมค่ะ อย่างเช่นเนื้อเพลงที่เขียนด้วยดินสอของเคิร์ตโคเบน วงเนอร์วาน่านะคะ ก็มีราคาสูงถึงกว่า สามแสน บาททีเดียว เช่นเดียวกับอัลบั้มอมตะนะคะ With the Beatles ค่ะ ที่มีลายเซ็นของทั้ง สี่ เต่าทองเลยนะคะ ส่วนราคาตอนนี้กว่า หนึ่งล้านสองแสน บาทแล้วค่ะต่อมาก็เป็นของสะสมสไตล์ Mid Century Modern นะคะ หรือว่าเป็นของที่ผลิตในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ โดยเฉพาะบรรดาดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ อย่างโต๊ะนากาชิมะนะคะ ราคาตอนนี้สูงถึง เก้าแสนสองหมื่น บาทเลยค่ะส่วนของสะสมของ Star Wars นะคะ ก็ยังคงเปี่ยมด้วยมนต์ขลังค่ะ และดูเหมือนว่าจะเป็นหนังภาคต่อเรื่องเดียวนะคะ ที่สร้างมูลค่าได้สูงสุดค่ะ อย่างตัวละครโบบาเฟตนะคะ ของภาค The Empire Strikes Back ที่ประมูลไปได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาสูงถึง เก้าแสนสี่หมื่น บาททีเดียวค่ะ เช่นเดียวกับบรรดาเซรามิก แล้วก็เครื่องลายครามของจีนและญี่ปุ่น ที่ราคาสูงขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ ปัจจัยสำคัญก็มาจากเศรษฐกิจจีนที่กำลังบูม แล้วก็ทำให้คนจีนหลายคนเลือกซื้อของเหล่านี้กลับบ้านเกิดของตัวเองค่ะ ศิลปะร่วมสมัยหรือว่า Contemporary Art ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ อย่างผลงานที่ชื่อว่า Balloon Dog ของเจฟคูนค่ะ เพิ่งประมูลไปนะคะ แล้วก็สนนราคาสูงถึง สองพัน ล้านบาททีเดียว ถือว่าเป็นศิลปะของศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ราคาแพงที่สุดในโลก สุดท้ายค่ะก็เป็นของสะสมสไตล์วินเทจนะคะ ที่ยังคงเป็นอมตะตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นเก่าก็ตามนะคะ อย่าง Hermes รุ่น Birkin ค่ะ เพิ่งจะประมูลได้ราคาเนี่ยเฉียด เจ็ดล้านเจ็ดแสน บาทเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าของสะสมเหล่านี้นอกจากจะให้คุณค่าทางจิตใจแล้ว ยังมีมูลค่าที่เราสามารถต่อยอดเป็นการลงทุนได้อีกด้วยละค่ะ